สวัสดีครับ ผมอาจารย์มดธีรวุฒิแสวงบุญนะครับ และนี่ก็เป็นคลิปที่ผมอยากจะนำเสนอเป็นพิเศษนะครับสำหรับผู้ที่ อยากจะศึกษาเกี่ยวกับการแปลงลาปลาซนะครับ วันนี้นะครับเราจะ อธิบายนะครับ การแปลงลาปลาซนะครับ ผมอยากจะนำเสนอนะครับแบบ หยาบๆก่อนนะครับ ในคลิปนี้นะครับ เป็นการแทนค่าแบบ ติวเตอร์แล้วกัน อธิบายเข้าใจง่ายๆ ไม่วิชาการมากนะครับ เพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์นะครับ ในการ ดำเนินการของมันนะครับ การแปลงลาปลาซนะครับ ก็นิยมนะครับ ใช้ภาษาอังกฤษนะครับ ลาปลาซนะครับ transform นะครับ ครับ บางทีเรียกแบบบ้านๆก็เป็นภาษาไทยเลยนะครับว่า ลาปลาซนะครับ transform นะครับ นะครับ ศัพท์มีแค่นี้นะครับ กระบวนการสำคัญนะครับของ Laplace transform นะครับ คือการแปลงรูปนะครับจาก สัญญาณ ที่คุณพบเห็นอยู่ทั่วไปนะครับ ที่เราเรียกว่าโดเมนเวลา เช่น สัญญาณมีลักษณะเป็น ลูกคลื่นแบบนี้นะครับ แกนนอนของเส้นกราฟนะครับ เราจะเรียกว่าโดเมนที่เป็นโดเมนตัว t เนี่ยคือ time ครับผม คือเวลานะครับ โดเมนเวลา เวลาเรา เห็นสัญลักษณ์ทางคณิตศาสตร์นะครับ เห็นเส้นกราฟนะ มองเส้นกราฟแนวนอนก่อน นะครับ แนวนอนเนี่ยมันเป็น อะไรนะครับ ถ้าเป็น เวลาแบบเนี้ยนะครับ เวลาแบบเนี้ย เราก็จะเรียกว่าโดเมนเวลานะครับ โดเมนเวลา หรือ time domain นะครับ และแกนตั้งก็เป็น amplitude ของมันนะครับ ก็เป็นฟังก์ชันของ time domain มันนะครับ ft อันนี้เป็นสิ่งที่พบเจอทั่วไปนะครับ ก็มักจะมีการระบุ amplitude นะครับ ในลักษณะต่างๆนะครับ จะเป็นสัญญาณอย่างอื่นก็ได้นะครับ อันนี้ผมแค่ยกตัวอย่างให้ฟังนะครับ สัญญาณ โดเมนเวลาเนี่ย เป็นสัญญาณที่พบเห็นอยู่ทั่วไปนะครับ ชีพจรหัวใจของคุณที่เต้นตึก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 โชว์ในเครื่องมือนะครับ ที่เป็นเครื่องวัดชีพจรอ่ะตึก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 นั่นก็เป็นโดเมนเวลานะครับ สัญญาณที่คุณ วัด แรงดันไฟฟ้านะครับ ที่เป็นปริมาณต่างๆนะครับ ที่มีเครื่องมือวัดนะครับ ที่ไม่เกินความคาดเดาของมนุษย์นะครับ เป็นโดเมนเวลาทั้งสิ้นนะครับ การแปลงลาปลาซนะครับ ก็คือการแปลงจากโดเมนเวลาเนี่ยนะครับ เดิมเนี่ยแปลงเป็น โดเมนความถี่ครับ แต่ปัญหาของโดเมนความถี่เนี่ย มันไม่ใช่เป็นแค่แกนนอน นะครับ อย่างโดเมนเวลา มันประกอบด้วย2แกนครับ แกนของ มันนะครับ มีแกนที่สำคัญก็คือแกนที่ชื่อว่า จำนวนจริงนะครับ กับ จำนวนจินตภาพนะครับ แกนจริงกับแกนจินตภาพพูดผิดนะครับ แกนจริงกับแกนจินตภาพนะครับ แกนจริงนะครับ ส่วนแกนตั้งเป็นแกนจินตภาพนะครับ อาจจะดูซับซ้อนนะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ เราเรียก2สิ่งนี้นะครับ ประกบกันนะครับ เป็นซิกมานะครับ คืออักษรของแกนจริงนะครับ บวกกับ j omega นะครับ จะเท่ากับ s ครับผม s ที่ว่าเนี่ย s ตัวนี้ครับ ก็เป็น s domain นั่นเองนะครับ ซึ่งมันมีความแตกต่างจากโดเมนเวลานะครับ คือ s domain เนี่ย หรือโดเมนนะครับของ s เนี่ย โดเมนของ s เนี่ย มันเป็นส่วนหนึ่งของที่เรียกว่าโดเมนความถี่นะครับ แต่เราจะไม่เรียกว่าโดเมนความถี่สำหรับเรื่องของการแปลงลาปลาสเราจะเรียกว่า S domain นะครับระลึกไว้นะครับ ซึ่งเมื่อแปลงมาแล้วเนี่ย มันอาจจะมาในรูปแบบของตำแหน่งครับ ตำแหน่งพิกัด pole นะครับ อย่างสัญญาณมาในลักษณะแบบนี้นะครับ อาจจะแปลงออกมาแล้วนะครับ ได้ข้อมูลใหม่นะครับ เป็นลักษณะของ pole นะครับ กากบาทนะครับ 2 อันนะครับ เป็นตำแหน่ง pole นะครับ เดี๋ยวจะอธิบายในภายหลังนะครับ เมื่อเข้าสู่เนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับตรงนี้ตรงๆนะครับ ผมแค่พูดให้ฟังว่าจากโดเมนเวลาเนี่ย พอแปลงลาปลาสไปแล้วนะครับ มันจะเป็น S domain นะครับ หรือโดเมนความถี่นะครับ แต่เราจะนิยมเรียกว่า S domain นะครับ และ S domain เนี่ย มันประกอบด้วย 2 แกนที่สำคัญครับ ก็คือแกนจริงกับแกนจินตภาพนะครับ ประกอบรวมกันเป็น S domain ในขณะที่โดเมนเวลาเนี่ย มีนัยสำคัญแค่แกนนอนแกนเดียวนะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ เป็นค่าประกอบกันนะครับ กระบวนการดังกล่าวนี้นะครับผมขอเลื่อนภาพขึ้นนะครับกระบวนการดังกล่าวนะครับ ก็คือจาก time domain เนี่ยไปสู่ S domain นะครับ ไม่ใช่อยู่ดีๆ แปลงไปได้นะครับ จะมีกระบวนการหนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่า Laplace transform ครับคำว่า transform คือการแปลงรูปไง แปลงรูปจากตัวแปรที่เป็น t เนี่ยนะครับ แปลงไปสู่ตัวแปรที่เป็น s ครับผม S domain นะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ จริงๆ แล้วมันคือ frequency domain นะครับ หรือโดเมนความถี่นะครับ นี่นะครับ โดย Laplace transform นะครับ Laplace transform การแปลงของมันนะครับ มีความสัมพันธ์เป็นคณิตศาสตร์ดังนี้ครับผม อันนี้สำคัญเลยนะครับ ละเลยไม่ได้เลยนะครับ ก็คือ เมื่อแปลงลาปลาสไปแล้วนะครับ จะเป็นฟังก์ชันนะครับ อักษรตัวใหญ่ครับ และวงเล็บด้วย s นะครับ s ตัวนี้เป็นตัวเล็กนะครับ การแปลงรูปของมันก็คือ integral จำกัดขอบเขตนะครับ จาก 0 ถึง infinity คูณกับ exponential นะครับ ยกกำลังลบ st คูณกับฟังก์ชันของ time domain ที่คุณสนใจนะครับนำมาใส่ในพจน์นี้ครับ เมื่อคุณแปลงรูปทาง integral เรียบร้อยแล้วนะครับ คุณจะได้เป็นโดเมนที่อยู่ในรูปแบบของโดเมน S นะครับ เมื่อคุณนำสิ่งที่คุณสนใจนะครับ เข้ามาไปไว้ใน ft นี้นะครับ โอเคนะครับสำหรับตัวอย่างแรกนะครับ ผมจะยกตัวอย่างฟังก์ชันค่าคงที่ครับ เข้าไปอยู่ในนี้นะครับ ฟังก์ชันค่าคงที่เนี่ย มันก็คือฟังก์ชันที่มีค่าคงที่อยู่ตลอดไม่มีการเปลี่ยนแปลงใช่ไหมครับ ไม่เกินการคาดเดานะ ก็คือ ft เท่ากับ c นะครับ เราจะนิยมใช้ c นะครับ c เนี่ยมาจากคำว่า constant นะครับ ที่แปลว่าค่าคงที่ครับ เราก็เอานัยยะของคำแรกตัวหน้าสุดเนี่ยนะครับ ที่เป็นคำว่า constant เนี่ย เอามาเป็นตัวแทนของคำว่า amplitude ของค่าคงที่นะครับ หน้าตาของสัญญาณค่าคงที่นะครับ เพิ่มเติมสักหน่อยนะครับ ก็เป็นแบบนี้ครับผมเราก็ลากเส้นกราฟนะครับ ในรูปแบบของ time domain ก่อนนะครับ แกนนอนเป็นแกนเวลานะครับ ส่วนแกนตั้งเป็น amplitude ของมันนะครับ time domain นะครับของฟังก์ชันคงที่นะครับ ก็จะคงที่ตลอดไง ไม่เปลี่ยนแปลงเลยครับ เป็นแนวของเส้นตรงนะครับ ระดับนิ่งตลอดนะครับ ระดับอยู่ที่ c ครับผม อยู่ที่ c c คือค่าค่าหนึ่งนะครับ อาจจะเป็น 1 2 3 4 5 เป็นค่านั้นค่าเดียวครับนะครับ โอเคนะครับ แต่ก็มีชื่อเรียกเฉพาะนะ ถ้าค่าคงที่ค่านั้นอ่ะมีค่าเท่ากับ 1 เราจะเรียกมันว่า unit ครับ เพราะ unit อ่ะแปลว่า 1 หน่วยนะครับ แค่นั้นเองนะ โอเค ฟังก์ชันนี้นะครับ สามารถอธิบายเป็นการอธิบายความหมายของสัญญาณนะครับ ได้เป็น ft เท่ากับ c นะครับ แค่นี้นะครับ เรามาแปลงลาปลาสกันนะครับ แบบเข้าใจง่ายๆกันนะครับ เราจะแปลงยังไงนะครับ อันดับแรกก็คือใส่นิยามของการแปลงลาปลาสก่อนนะครับ fs เท่ากับ integral จำกัดขอบเขตนะครับ จาก 0 ถึง infinity e ยกกำลังลบ st คูณกับ ft และก็เทียบตัวแปร t ครับลำดับต่อมาครับ ที่ผมได้กล่าวไว้นะครับ ก็คือให้ ft เนี่ยเป็นสัญญาณที่เราสนใจนะครับ จากโจทย์ที่กำหนดมาให้ก็คือ ft เท่ากับ c นั่นเอง ดังนั้น ft ตัวนี้ก็จะถูกเปลี่ยนเป็น c นะครับบรรทัดถัดมาก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ก็จะเป็น integral จำกัดขอบเขตนะครับจาก 0 ถึง infinity e กำลังลบ st คูณกับ c นะครับที่ผมใส่เข้ามานะครับแทนค่านะครับแทนค่าฟังก์ชัน c นะครับเป็นค่าคงที่ แต่ตัวแปรคือตัวแปร t ดังนั้น c จะออกมานอกเครื่องหมาย integrate ได้นะครับ เราจะได้เป็นแบบนี้ครับผม ก็จะเป็น c integral จำกัดขอบเขตนะครับจาก 0 ถึง infinity e ยกกำลังลบ st และเทียบตัวแปร t ครับ dt คือการเทียบตัวแปรนะครับ เทียบตัวแปรด้วย t นะครับ เป็นแบบนี้แล้วนะครับ การ integrate ไม่ยากนะครับ เพราะว่าเราพิจารณานะครับ กลุ่มก้อนนะครับของการเทียบนะครับก็คือให้ลบ st เนี่ยกำหนดเป็น u ครับ ในขณะนี้คือตัวแปรเป็น t นะครับ ไม่สามารถเทียบได้นะครับ เพราะว่าสูตรการ integrate เนี่ยมันเป็นอย่างนี้ครับ integrate e กำลัง u du นะครับ integrate e กำลัง u du ผลการ integrate จะได้ e กำลัง u บวก c ครับ แต่ข้อสำคัญคือต้อง u เหมือนกัน ในขณะนี้เราเป็น t ทำไม่ได้นะ พอเราทำไม่ได้ปุ๊บ เราก็ต้องหาวิธีในการเทียบนิดนึงนะครับ ก็คือจาก u เท่ากับลบ st integrate นะครับ จะทำได้ก็ต่อเมื่อเราอนุพันธ์นะครับ take เครื่องหมายอนุพันธ์ เทียบสองฝั่งครับ ก็คือเทียบตัวแปร t นะครับ ทางฝั่งซ้ายนะครับ และก็เทียบตัวแปร t ฝั่งขวาแบบนี้นะครับ ก็เป็น du เท่ากับ d ลบ st แบบนี้นะครับ เทียบตัวแปร t ทั้งคู่ทั้งสองฝั่งนะ พอเทียบตัวแปร t เสร็จแล้วนะครับ อนุพันธ์นะครับ ฝั่งทางซ้ายมือนะครับ ติดคงเอาไว้นะครับ ก็เป็น du by dt ส่วนฝั่งขวามือครับ อักษร t นะครับ เป็นตัวแปรนะครับ ก็จะพบตัวแปร t นะครับ อยู่ในพจน์ติดกับลบ st ลบ s เป็นค่าคงที่ก็ออกมา และก็เป็น dt by dt แบบนี้ตัดกันเหลือ 1 นะครับ ดังนั้นทางขวามือของเท่ากับก็จะมีเพียงแค่ลบ s ติดอยู่ เราต้องการทราบ dt ดังนั้น dt ย้ายไปแทนตรงนี้ใช่ไหมครับ และลบ s ย้ายกลับมาอยู่ตรง dt ที่เดิม ดังนั้นความสัมพันธ์ของมันก็คือ dt เท่ากับ du ส่วนลบ s หรือพิจารณาง่ายๆเลยก็คือ ยัดเข้าไปในนี้เลย ได้ผลออกมาเป็นอะไร เอามาใส่เป็นพจน์ส่วนใต้นี้นะครับ แต่จะต้องไม่มีตัวแปร t ติด ถ้ามีตัวแปร t ติดนะครับ จะต้องตัดให้หายออกไปนะครับ ต่อมาครับ ต่อมา กลับมาที่กระบวนการการ integrate ของการแปลงรูปลาปลาสเมื่อกี้นะครับ ก็คือ fs นะครับ ในขณะนี้นะครับก็คือเศษ c นะครับ integral จำกัดขอบเขตจาก 0 ถึง infinity e กำลังลบ st และกระบวนการที่เกิดขึ้นเมื่อกี้ก็คือ d ลบ st นะครับ ซึ่งเป็นนัยยะของ u ที่กำหนดไว้ และผลการอนุพันธ์นะครับ ได้เท่าไหร่ก็คือลบ s ลบ s นะครับ ไม่เกี่ยวข้องกับตัวแปร t ลบ s ก็จะสามารถมาอยู่ข้างนอกตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับ ดังนั้นก็จะเป็นแบบนี้ครับในบรรทัดที่ 2 ครับ ก็จะเป็นเศษ c ส่วนลบ s นะครับ integral จำกัดขอบเขตจาก 0 ถึง infinity e กำลังลบ st และ d ลบ st แบบนี้ครับ ลบ s นะครับ อยู่ข้างล่างนะครับ ก็สามารถย้ายไปข้างบนได้นะครับ ก็ขยับไป ฉะนั้นพจน์ก็เป็นลบเศษ c ส่วน s ครับ จะเห็นว่ากระบวนการ integrate เนี่ยไปได้แล้วนะครับ ก็จะเป็น e กำลัง u du ได้เรียบร้อยแล้ว เมื่อเป็น e กำลัง u du เราก็จะได้เป็น e กำลัง u บวก c นะครับ แต่อย่าลืมนะครับ เป็นจำกัดขอบเขต พอเป็นจำกัดขอบเขต ก็คงค้างเอาไว้เฉพาะค่า maximum minimum ครับ ดังนั้นก็จะเป็นลบเศษ c ส่วน s นะครับ และผลการ integrate เมื่อกี้นะครับ ก็คือ e กำลังลบ st วงเล็บปิดครับ คงค้างเอาไว้ก็คือจาก 0 ถึง infinity ต่อไปนะครับเราจะแทนค่านะครับ maximum ด้านบนนะครับเรียก maximum นะครับ ด้านล่างเรียก minimum เอามาลบกันนะครับ โดยแทนค่าเข้าไปในตัวแปร t นะครับ ผลการแทนค่าเป็นอย่างนี้ครับผม ลบเศษ c ส่วน s นะครับ และก็วงเล็บนะครับคงค้างไว้ e กำลังลบ s นะครับ แต่ t ที่ถูกแทนค่าตอนแรกเป็น infinity แทนไปเลยครับ อันนี้คือวิธีทดนะครับ แต่ถ้าวิธีในทางวิชาการไม่นิยมแทนตรงๆนะครับ เพราะเดี๋ยวจะผิดอื่นไปนะครับ แล้วก็ลบ s นะครับ แทน 0 ไปนะครับ จะสังเกตเห็นว่ายัดเข้าไปใน t ทั้งสิ้นนะครับ t ถูกเปลี่ยนไปแล้วนะครับ ลบ s คูณ infinity นะครับ จะได้ลบ infinity ครับ ดังนั้นพจน์หน้าเป็นแบบนี้ครับ ลบเศษ c ส่วน s นะครับ และพจน์หน้าก็เป็น e กำลังลบ infinity ลบกับ e กำลัง0ครับ e กำลัง0นะครับได้1นะครับ e กำลัง0ได้1ส่วน e กำลังลบตี้นะครับ e กำลังลบตี้ให้ดูตรงนี้ครับผม มันเกิดอะไรขึ้น e กำลังลบตี้ e กำลังติดลบใดๆนะครับ เช่นลบ x ก็ได้นะครับพลอตในเครื่องคิดเลขนะครับ มันจะลู่เข้าครับผม นั่นหมายความว่าในอนาคตนะครับ เมื่อใกล้เข้าสู่ infinity แล้วนะครับ ปริมาณของ amplitude นะครับ จะเป็น0นะครับ ดังนั้นเมื่อ exponential นะครับ ยกกำลังติดลบนะครับนี่เป็นตัวแปร t นะครับ ดังนั้นก็จะเป็นลบ t แบบนี้นะครับ ก็คล้ายกันเห็นไหมนะครับ คล้ายกัน ผลการพิจารณาก็จะเป็น0ครับผม ดังนั้นพจน์นี้ก็จะเป็น0ครับ e กำลังลบ infinity นะครับ จะได้0นะครับ เราเรียกว่าลู่เข้านะครับ ศัพท์นี้เรียกว่าลู่เข้า มาที่บรรทัดนี้ครับผม ก็จะได้เท่ากับลบเศษ c ส่วน s นะครับ คูณกับ 0 ลบ 1 ครับ 0 ลบ 1 0 ลบ 1 นะครับ 0 ลบ 1 ได้ลบ 1 นะครับ ดังนั้นก็จะเป็นลบเศษ c ส่วน s คูณกับลบ 1 ลบเจอลบเป็นบวกนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะได้ผลการแปลงลาปลาสนะครับ fs จะได้เท่ากับเศษ c ส่วน s ครับ c ก็คือค่าคงที่นะครับ จากโจทย์นะครับก็คือฟังก์ชัน time domain นะครับ เป็นค่าคงที่ใดๆ เมื่อแปลงลาปลาสไปแล้วนะครับ จะได้ fs นะครับ เศษ c ส่วน s นั่นเองนะครับ เห็นไหมครับพจน์ส่วนเนี่ย s เนี่ยเป็นส่วน ในทางคณิตศาสตร์นะครับ ก็ต้องระมัดระวังอย่างแรกเลยก็คือ s ต้องไม่เท่ากับ 0 ครับ ห้ามเท่ากับ 0 นะครับ ทีนี้ก็มาดูต่อว่า s สามารถน้อยกว่า 0 ได้ไหม มากกว่า 0 ได้ไหม ย้อนกลับไปที่พจน์นี้ครับตอนแรกนะครับ ก็คือตอนที่เรากำลัง integrate อยู่อะได้เป็นลบเศษ c ส่วน s ใช่ไหมครับ แล้วก็เป็น e กำลังลบ s นะครับ แล้วก็ถูกแทนค่าด้วย infinity ลบกับ e กำลัง0ใช่ไหมครับ ที่มีการแทนค่านะครับ maximum กับ minimum นะครับ จะเห็นว่า s เนี่ยควรจะเป็นบวกนะครับ ควรจะเป็นบวก s เป็นบวกเนี่ย ก็จะทำให้การแทนค่า infinity เข้าไปเนี่ยไม่เกิดการติดลบคูณลบ หรือติดลบคูณกับอักขระอื่นๆ ใช่ไหมครับ ก็เป็น s เหมือนเดิม ดังนั้นนะครับ s ควรจะเป็นบวกก็หมายความว่า s เนี่ยจะต้องมากกว่า 0 นะครับ ก็จะทำให้โครงสร้างสมการนี้เป็นจริง เพราะว่าพอแทนค่าไปแล้วเป็น0ไงพจน์นี้ แต่ถ้า s ติดลบล่ะ ถ้า s ติดลบนะครับ s เนี่ยก็จะมีเครื่องหมายลบนำหน้า พอมีเครื่องหมายลบนำหน้านะครับ ลบก็จะคูณกับลบตัวนี้ แล้วก็ทำให้กลายเป็นบวก พอกลายเป็นบวกปุ๊บ มันจะทำให้ exponential นั้นกลายเป็น e ยกกำลัง infinity ซึ่ง e ยกกำลัง infinity จะเป็น infinity ครับทำให้โครงสร้างสมการนี้ไม่เป็นจริงนะครับ ไม่ได้นะครับ และถ้า s เนี่ยเป็น0เกิดอะไรขึ้น ถ้า s เนี่ยเป็น0 exponential ก็จะกลายเป็น e กำลัง0 e กำลัง0ก็จะได้เท่ากับ1นะครับ พอเป็น 1 ก็จะเป็น1ลบ1นะครับ กับ e กำลัง0พจน์นี้ ก็ทำให้เศษ c ส่วน s นั้นไม่เกิดขึ้นนะครับ ดังนั้นก็ไม่ต้องแทนค่า s เป็น0ด้วยเช่นกันนะครับ ก็จะมีโครงสร้างเดียวนะครับที่ ต้องกำกับนัยยะตอนท้ายนะครับ ก็คือ s จะต้องมากกว่า 0 ครับผม นะครับ ดังนั้นสรุปอีกครั้งครับ ผลการแปลงรูปลาปลาสนะครับ ก็คือ เมื่อ ฟังก์ชันในรูปแบบ time domain นะครับ เป็นค่าคงที่นะครับ เป็นค่าคงที่ เมื่อแปลงรูปลาปลาสไปแล้วนะครับ ก็จะให้ผลการแปลงลาปลาสนะครับ เป็นเศษ c ส่วน s ครับ และก็ต้องกำหนดเงื่อนไขกำกับท้ายนะครับว่า s นั้นจะต้องมากกว่า 0 นะครับ แต่ จริงๆ ความหมายของมันก็คือ s ต้องเป็นบวก นะครับ แค่นี้แหละครับ <laughs> แค่นี้แหละครับ เราสามารถนะครับ ใช้อักขระนะครับ เขียนแทนนะครับ การแปลงลาปลาสนะครับ จะได้ไม่ต้องมานั่งเขียนอธิบายแบบนี้นะครับ เป็นแบบนี้ครับ ก็คือถ้า ฟังก์ชัน time domain เนี่ย เท่ากับค่าคงที่ใดๆนะครับ ถ้าถูกแปลงลาปลาสคุณสามารถใช้สิ่งนี้แทนได้ครับ คุณก็เขียนปีกา นะครับ หุ้ม c ไว้ แล้วก็มีอักขระเป็นตัว L นี่ เท่านี้เขารู้แล้วว่ากำลังแปลงลาปลาสนะครับ ผลการแปลงลาปลาสก็จะได้เป็นเศษ c ส่วน s โอเคป่ะ โดยที่ s จะต้องเป็นบวก คุณเขียนแบบนี้ก็ได้ครับ โอเคไหมครับ นะครับ เพราะว่าเรามีความหมายที่สำคัญอันหนึงนะครับ ก็คือ ถ้าฟังก์ชัน time domain นะครับ ถูกแปลงลาปลาสนะครับ อันนี้เราใช้ การใช้เครื่องหมายนะครับ ก็จะให้ผลการแปลงลาปลาสเป็น fs ครับผม เป็นแบบนี้นะครับ ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับการรับฟังรับชมนะครับ หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าจะมีประโยชน์บ้างนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ ผมอาจารย์มดธีรวุฒิแสวงบุญนะครับ สงสัยอะไรหรืออยากจะติดต่อสอบถามอะไรนะครับ ทักแชทมาเลยนะครับใน Facebook นะครับ หรือใน YouTube นะครับ ทักมาได้เลยนะครับ ตามช่องทางที่มีไว้ทั้ง2แนวทางนะครับผม สวัสดีครับผม